สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีคร บ
ATH Channel ครับกลับพบกันอีกครั้งกับการ reaction วันนี้เรามา reaction นะครับ ตามคิวแล้วนะครับ
อืม
ผมก็คือ reaction กับ โปรเจกต์ชวนน้องมาร้องเพลงนะครับ
อืม
ของทาง LOVEiS นะครับผมซึ่งเขาก็เอาเพลงของทาง LOVEiS เนี่ยมาให้ทางน้องๆที่เขาชวนมามาร้องเพลง
คล้ายๆกึ่งๆคล้ายๆรีเมคไหมเอามาร้องใหม่ cover อืม
ก็คือ cover นั่นแหละจริงๆ ซึ่งน้องๆที่มาส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆที่เป็นคู่จิ้นต่างๆนะครับเผื่อเราเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วในวงการบันเทิงนะครับผมก็ชวนมา
อืม
ซึ่งอันนี้เราจะมา react เนี่ยก็จะเป็นคิวของ Kimmon กับคอปเตอร์ ซึ่ง Kimmon เนี่ยจริงๆคอปเตอร์เนี่ยไปจอยหลายอันมาก เพราะเขาค่อนข้างที่เป็นเหมือนกับคล้ายๆกึ่งโปรดิวเซอร์แล้วเขาเป็นคนแบบ
อืม อิน อินกับเพลงมากอะตอนเนี้ย
เขาเขาเขามีเขามี skill ในการทำเพลงสูงเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปจอยกับหลายๆคนนะครับผมแต่หลักๆเขาก็จะร้องเองด้วยเพลงหนึ่งแล้วก็มี
อืม
Kimmon อีกเพลงหนึ่งเพราะฉะนั้น Kimmon เนี่ยจะร้องเพลงหมายความว่าอะไรนะครับผมซึ่งก็เป็นเพลงของวงมีน
อืม
ส่วนคอปเตอร์เนี่ยก็จะมีอีกเพลงหนึ่งเดี๋ยวเรามาดู Kimmon ก่อนนะครับผมคลิปนี้จะเป็นสองเพลงเลยนะครับทั้ง Kimmon คอปเตอร์เดี๋ยว react ไปด้วยกันเลยเดี๋ยวมาดู Kimmon ก่อนแล้วกันครับผมกับเพลงหมายความว่าอะไรนะครับก่อนอื่นขอบคุณทาง LOVEiS ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับ
ครับ
ไปดูกันเลยครับ ไม่ได้เห็นเขาร้องเพลงนานแล้ว
สักพักอืมไปทำการแสดง
ใครจะคิดนี่น่าเป็นวัยอาวุโสสุดในวงการแล้วเนี่ย
บ้าไม่ขนาดนั้น
ก็ไม่รู้เลยว่าฉันต้องเริ่มอย่างไร คงเป็นเพราะฉันกลัวว่าอาจจะ
ก็เป็นสไตล์เขาเลยเนาะ
อืม
เสียเธอไป
ทำให้มัน ให้มัน
ให้มันดูเป็น energy เขา
หากว่าฉัน
อืมจังหวะ
อะ
ถามเธอแต่ความรู้สึกมันล้นจนทนไม่ไหว
มากขึ้น
ยิ่งเวลาที่เธอยิ้มมาและจ้องมองตามันเกิดคำถามมากมายฉันไม่รู้และยังคงไม่แน่ใจรักไม่รักใจที่เธอต้องการแบบไหน
ทุกคนน่ารักสไตล์เขาเลยมันดีอะ
มันยังคงไม่ชัดเจน เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไรเป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไป ซ่อนความรักที่มีเอาไว้
นี่หายไป
เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที
เหมือนแบบเอาเมโลดี้มาใส่แบบ
หากเธอ
คำพูดมีการแบบ
อืม
ต้องการให้ฉันทำมากกว่านี
ตัดพ้อถามว่าตกลงจะเอายังไง้
บอกมาเลยให้ฉันรู้ตัว
จะเหมือนเป็นการคุยมากกว่าของวง
เออ
ว่ารักที่มีมันตรงกับเธอเหมือนกันอย่าให้ฉันเก็บ
มีน สนุกขึ้นอ่ะ
มาคิดเอาเองนี้
คือถ้าใส่เข้าไปอีกนิดนึงจะเป็นสกาแล้วนะ
เธอรู้ไหมท่าทีของเธอทำฉันไหวหวั่นและสับสนเหลือเกิน ฉันไม่รู้และยังคงไม่แน่ใจรักไม่รักใจจริงเธอต้องการแบบไหน มันยังคงไม่ชัดเจ
ว่าตอนเป็นมีนก็ฟังสนุกอะนะนี่ดูแบบสนุกขึ้นไปอีก
น เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันที
คืออันนี้แบบโยกได้
อยากรู้
อันนี้เหมือนขี้เล่นไป
อ่ะ
สายตาที่เธอมีให้กัน
เลยอ่ะเหมือนคนขี้เล่นเหมือนแซวๆว่าหมายความว่าอะไรอะไรเงี้ย
มันหมายความว่าอะไรเป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไปหรือซ่อนความรักที่มีเอาไว้ เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที No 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 no
มีความสกาแล้วนางเต้นแบบสกาแล้ว
เข้าปากอยู่นะเนี่ยเพลงประมาณเนี้ยจังหวะประมาณเนี้ย
ฉันไม่รู้และยังคงไม่แน่ใจรักไม่รักใจจริงเธอต้องการแบบไหน
แล้วความความตลกแบบนี้ด้วยสไตล์
มันยังคงไม่ชัดเจ น เธอกับฉันเราเป็น
แบบ acting เวอร์ๆอ่ะ
เออ
อะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไรเป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไปหรือซ่อนความรักที่มีเอาไว้
น่ารักก็ได้อะเออเป็นน่ารักอะ
เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที No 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 no
มีความเป็นตัวเขาสูงคือเป็น energy ลดอายุ
เหมือนมาคำถามกึ่งกึ่งบ่นบ่นๆอะ ถามเธอว่า
อ๋อพี่จีพี่จีเป็น director อืม
เธอจะคิดยังไง
คือคือก็เป็นสไตล์ Kimmon เลยคือเราเห็นเวลา Kimmon เขาจะปกติ Kimmon ที่เราเห็นนะคือเขาจะมี energy ที่ค่อนข้างจะ ลดอายุตัวเขาไปเยอะมากคือเขาเป็น
อืม
energy เด็กมากอย่างเงี้ยเออเขาเป็นคนขี้เล่น
ขี้เล่น ทำตัวเป็นเด็กมีพลังงานแบบเยอะแยะตลอดเวลา
ใช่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 เออแล้วมันก็น่ารักนะครับพอเราพออยู่อย่างเงี้ยมันดูกับมันทำให้เพลงมันน่ารักน่ารักขึ้นไปเลยแล้วทำนองมันเปลี่ยนแล้วมีความแบบมันมีความแบบเรเก้สกาขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยมีความจังหวะเร็วขึ้นมานิดนึงมันน่ารักขึ้นไปอีก
อืม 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 เหมือนกึ่งกึ่งบ่นกึ่งกึ่งถามอะว่าเธอกับฉันนะตกลงยังไง
อืม
เออเป็นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนที่เราฟังเพลงของมีมันจะมีความอารมณ์แบบเหมือนเป็นความรู้สึกของคนจริงๆแล้วแบบไม่ได้มีความขี้เล่นขนาดนั้นแต่อาจจะเป็นเพลงจังหวะที่มันมีจังหวะจังหวะหน่อยแต่ไม่ได้ขี้เล่นแต่นี่จะมีความแบบ
อืม อืม
ขี้เล่นไปเลยอะไรเงี้ยอืมแต่น่ารักดีเลยยิ่ง เอ็ม วี มันเหมือนเป็นตัวเขามากอ่ะคือมันเหมือนใส่ความเป็นตัวเขาลงไปได้เลย
ไม่ว่าจะเต้น movement เล่นหูเล่นตาทุกอย่าง
ใช่แต่คือเขาต้องบอกว่าเก่งนะคือว่าเขาค่อนข้างจะเจนสนามแล้วอะคือการเล่นหูเล่นตาการอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกแบบธรรมชาติมากคือเขา
อืม
flow กับการ
อืมเพราะมันไม่ได้มีท่ามี
control มากอะไรเงี้ย
blocking ให้เต้นแต่ว่ามันสามารถ move ตลอดเวลาให้คนดูแบบดูแล้วรู้สึกว่ามันมีพลังแล้วแบบเอ้ยสนุกตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่การเล่นหูเล่นตาเขาโปรมากคือแบบเออถือว่าเก่งมากครับแบบ
อืม
Kimmon นะครับผมแล้วก็เสียงก็เขาก็เสียงโอเคเลยครับว่าสุทุกอย่างโอเคอะไรเงี้ยอืม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปคือคอปเตอร์ซึ่งคอปเตอร์นะครับคอปเตอร์จะเป็นเพลงคลั่งรักของ First อนุวัฒน์นะครับผมอ่ะก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เพราะมากๆอีกเพลงหนึ่งเหมือนกันแต่คอปเตอร์ไม่รู้จะมาสไตล์ไหนแต่คิดว่าน่าจะมาสไตล์สนุกไม่ต่างกับคิมมอนน่าจะคล้ายๆกันสองคนนี้มี
อือหือ อืม
character ความคล้ายๆกัน
น่าจะเก็บ character ของตัวน้องแต่ละคนเอาไว้ในเพลงอ่ะ
ใช่ใช่แต่ทำไม่ทำไม่แน่ใจว่าเราเราเขาดีไซน์เพลงพวกนี้จากตัวน้อง arrange ขึ้นมาใหม่หรือว่าจริงๆเราน้อง request
อืม
ว่าอยากได้สไตล์แบบนี้ผมอยากจะร้องแบบนี้อะไรเงี้ยเออไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังของการทำเพลงเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย
แบบไหน อืม
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันของ Copter SBFIVE นะครับกับเพลง
ครับ
คลั่งรักครับอ่ะเดี๋ยวสองคนนี้ก็จะเห็นกันในนี้แหละภาคสองนะครับผม
Gen Y
GenYTheSeries ชวนน้องมาร้องเพลง ไม่เป็นคนป่วยปกติคอปเตอร์ชอบเพลงที่มันดราม่าหน่อยๆนะ
อืม
แต่นี่กลายเลือกเพลงสนุก
แค่คุณยิ้มมาสบตาแค่ครั้งเดียวก็เหมือนว่าโลกนี้มีค่าคุณหยุดมองไม่ได้ทำไมไม่เข้าใจนี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหวสั่นทั้งใจคลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้
ปรับ ปรับสนุกขึ้นอีกแล้ว
แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดีก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดีหยุดน่ารักสักวันจะได้ไหมก็เพิ่งเข้าใจกับคำว่าลาลาใจบางเหมือนจะตายก็เพราะคุณหยุดมองไม่ได้ทำไมไม่เข้าใจนี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหวสั่นทั้งใจ
เขินไหมเนี่ย
คลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดีก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไร ก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม เอ้ยทำไม damage รุนแรงขนาดเนี้ยรักเกินต้านทำอะไรก็ดูดีไม่เคยแผ่วเลยหยุดลงไม่ได้สักทีคุณมาทำให้ผมมันคลั่งรักคุณนั่นแหละที่น่ารักไม่หยุดพักคิดถึงจนแทบบ้าและยังไม่เข้าใจว่า
อ่าเขาเพิ่มเขาเพิ่มความแรปของเขาเข้ามา เพิ่มสไตล์แรปของตัวเองเข้ามา
รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ
เอ็ม วี ดีด้วยนะ
อืม
คลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้ว แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม จะได้ไหม หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม
นึกว่าน้องจะแบบว่า
โอ้โห
เอาคอนเซปต์ เอ็มวี ของ พี พี มาใช้
อ๋อ ก็น่ารักดีนะทำเป็นเหมือนแบบคนเดียวแต่มีหลายๆเวอร์ชันอะ
น่ารัก พี่จี๊บอีกแล้ว ทำว่าคอนเซปต์ในช่วงโควิดอ่ะ เอ็ม วี มันแบบอาจจะมีคนเยอะไม่ได้ มันก็จะมีความเป็นแบบคนเดียวแต่การ
มินิมอลนิดนึง
มินิมอลแต่รู้สึกว่าเขาเขาไม่ได้มินิมอลนะฉากเชิงแสงเสริงทุกอย่างก็จัดเต็มอยู่นะเพราะว่าเนี่ยดูมาสอง เอ็ม วี LOVEiS ค่อนข้างจะเขาค่อนข้างทำ เอ็ม วี สวยอยู่นะ
ทำชุดเอ่ยมีการคัดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรอย่างเงี้ยอืม
จริงจริงจริงคำว่าค่อนข้างเออสวยเลยอะคำว่าไม่ทำแบบก็คือแบบไม่ใช่ เอ็ม วี ทั่วๆไปอะคือไม่ได้ออกมาธรรมดาดูมีความลุกเล่นอะไรอย่างเงี้ย cut cutting ต่างๆก็สวยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่ามันก็ทำให้ดนตรีทั้งสองเพลงมันดูวัยรุ่นขึ้นไหม
สนุกขึ้น
up to date มากขึ้น
จริงๆเฟิร์สอนุวัฒน์ก็วัยรุ่นอยู่แล้วแต่เพลงของเฟิร์สอนุวัฒน์อะก็จะไม่ได้จังหวะสนุกเท่าอันนี้อะไรเงี้ยและของคำว่าน้องก็อาจจะมีการเสริมด้วยตัวเขาเองอาจจะเสริมแรปเข้าไปให้มันดูแบบ
แล้วก็มีลูกเล่นมากขึ้น อืม ใช่ อืม
แรปสไตล์เขามากขึ้นอะไรเงี้ยเออคำว่าตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นไม่ค่อยเหมือนใครดีคำว่าตรงนี้น่ารักอืมอ่ะถือว่าโอเคเลยนะว่าน่ารักเลยอะทั้งสองทั้งสองเพลงเลยแล้วก็น้องเอาความเป็นตัวเองลงมาอยู่ในเพลงให้ดีที่ยังทำให้ว่าสงสัยอยู่ไม่รู้ใครรู้หรือเปล่านะว่าตกลงเขาเขาเขาเหมือนกับเขียนทำนองเพลงมาเพื่อน้องสองคน
จริง โปรดิวเซอร์ทำให้หรือว่าจริงๆแล้ว
หรือว่าน้องเป็นคนแบบ
เป็นต้น
เป็นต้นคิดอะไรเงี้ยว่าเอ้ยอยากจะให้สไตล์นี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้เหมือนที่เขาอยากจะร้องอะไรเงี้ยเออไม่แน่ใจถ้าใครรู้ก็ลองมาช่วยบอกกันด้วยนะครับรู้สึกว่ามันจะมีความเป็นตัวเขาสูงมากๆอะไรเงี้ย
อืม อืม แต่พี่ว่าสไตล์การทำเพลงนะถ้าเราเอานักร้องมาแล้วอะแล้วเราไม่เก็บบุคลิกหรือความเป็นตัวตนของเขาไว้ในเพลงอะ
อืม อืมอืมอืม
พี่ว่าเสียของเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องดูกันระหว่างทางว่าเอ๊ะถ้าเราเอาเพลงนี้มาให้น้องเขาร้องจะเข้าปากน้องเนี่ยมันต้องออกมาประมาณไหนต้องใส่อะไรเพิ่มเข้าไปไปลดตรงไหนให้มันออกมาเป็นสไตล์เขาที่สุด
จริง จริง
อืม
มีชอบตอนที่โรยโรยต้นโรยดอกไม้บนหน้ามีความรู้สึกแบบ มีความรู้สึกมันนึกพอเมื่อกี้เราดอกไม้เราน่านึกถึงพีพี <laughs> มันก็เออทำไมน้องเขาไม่จะมีในแบบคอนเซ็ปต์ของ เอ็ม วี พี พีหรือเปล่านะ
ในอนาคตนะ ก็แอบหวังหวังว่าเขาจะได้มีโอกาสแบบทำโปรเจกต์ร่วมกัน
มาร่วมงานกันเนาะเออเออ
featuring หรือว่าว่าเออเป็น guest ให้ใครสักใครคนหนึ่งทำเพลงร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะเขินไหมเนี่ย พี่ Kimmon จะยอมไหมเนี่ย อ่ะอ่ะต้องรอดูกันนะครับผมอนาคตนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอคอปเตอร์ใหม่คอปเตอร์เขาไป feat ให้กับพี่สิงโตด้วย
อืม
ในโปรเจกต์ Love Is เหมือนกันเดี๋ยวลองไปดูกันในอีก เอ็ม วี หนึ่งของพี่สิงโตนะครับขอบคุณที่มาติดตามกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ค่ะ